สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงเป็นวันแรกในรอบ 4 วันทำการเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการปรับตัวขึ้นของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะคะดีดตัวสู่ระดับ 1.526% อันเนื่องมาจากความวิตกเกี่ยวกับการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อ รวมทั้งการส่งสัญญาณการปรับลด QE และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดของเฟดอย่างไรก็ดีนะคะราคาทองคำปรับตัวลงได้ไม่มากเนื่องมาจากยังมีแรงซื้อเข้ามาหนุนตลาดทองคำจากความกังวลเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐด้านเงินบาทนะคะเช้านี้อ่อนค่าอยู่ที่บริเวณ 33.84 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,750 ดอลลาร์ถึง 1,770 ดอลลาร์ โดยที่ตลาดรอติดตามการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP ของสหรัฐในคืนนี้ระยะสั้นทองคำมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์และ 1,740 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์และ 1,780 ดอลลาร์ตามลำดับแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,100 บาทขายออก 28,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ขายออก 28,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นมา 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ